ที่นี่สถานีวิทยุศึกษา สารคดีสั้นป้องกันสาธารณภัย คุณผู้ฟังคะปัญหาการก่อการร้ายขยายวงกว้างไปทั่วโลกค่ะไม่จำกัดอยู่แค่ตะวันออกกลางแต่แผ่ไปยังเอเชียใต้เอเชียตะวันออกเฉียงใต้อเมริกาและยุโรปสำหรับประเทศไทยแม้ไม่เคยเกิดเหตุการณ์ช็อกโลกเหมือนกับเหตุการณ์ที่อเมริกาหรือกรณีระเบิดกลางกรุงปารีสแต่เราต้องไม่มองข้ามเพราะในเมื่อเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเกือบทุกประเทศก็อาจส่งผลกระทบต่อโลกรัฐบาลจึงควรคำนึงถึงเรื่องภัยก่อการร้ายให้มากขึ้นสิ่งที่จำเป็นแน่นอนคือการป้องกันพื้นที่ที่เปราะบางรวมถึงการป้องกันสถานที่ท่องเที่ยวและพื้นที่สาธารณะต่างๆพื้นที่เหล่านี้ต้องการเครื่องมือที่ช่วยในการป้องกันและการดูแลมากขึ้นการเฝ้าระวังจำเป็นจะต้องร่วมกันทั้ง3ฝ่ายคือรัฐเอกชนและประชาชนเริ่มจากภาครัฐที่ต้องเปลี่ยนจากที่มองเห็นตัวเองเป็นประเทศท่องเที่ยวไม่น่าจะเกิดปัญหามาเห็นว่าเหตุก่อการร้ายสามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่เพื่อนำมาสู่การเฝ้าระวังปรับฐานข้อมูลข่าวกรองให้เชื่อมโยงกับข่าวกรองสากลจากต่างประเทศเพื่อนำไปสู่การเฝ้าระวังแจ้งเตือนเสริมสร้างความปลอดภัยลดความเสี่ยงจากการเกิดเหตุทำให้นักท่องเที่ยวมั่นใจว่าไทยเข้มงวดกวดขันวางมาตรการรับมือกับเรื่องนี้เป็นอย่างดีภาคเอกชนก็ต้องช่วยรัฐสอดส่องดูแลชาวต่างชาติรายงานข้อมูลอย่างตรงไปตรงมาและประชาชนก็ควรช่วยกันเฝ้าระวังจับตาชาวต่างชาติที่เข้ามาเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองค่ะแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่กับสารคดีสั้นป้องกันสาธารณภัยในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ที่นี่สถานีวิทยุศึกษา